การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อรับฟังคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 162 เป็นเวลา 2 วันเสร็จสิ้นลงแล้ว โดยตลอด 2 วันของการประชุมสมาชิกส่วนใหญ่เน้นอภิปรายนโยบายลดภาระค่าครองชีพประชาชน โดยเฉพาะราคาพลังงาน นโยบายพักชำระหนี้เกษตรกร นโยบายด้านแรงงานและนโยบายแก้ปัญหายาเสพติด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวปิดการแถลงนโยบาย โดยขอบคุณทุกความเห็น ทุกคำติชม และเข้าใจสมาชิกถึงความเป็นห่วงและความปรารถนาดี ที่มีต่อประเทศชาติ พร้อมยืนยันว่าจะบริหารงบประมาณอย่างระมัดระวัง 4 ปีนี้ จะทำงานหนักเพื่อการเติบโตของประเทศ ซึ่งประชาชนสามารถติดตามการทำงานของรัฐบาลได้
ขอให้4 ปีต่อนนี้ไปเป็น4 ปีของการที่พวกเราทำงานหนักที่ทุกท่านทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่คุ้มเงินภาษีและความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่ได้มอบให้เป้าหมายความสำเร็จของนโยบายที่แถลงไปของรัฐบาลนี้จะถูกพิสูจน์ได้โดยการเจริญเติบโตของประเทศความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทั้งทางด้านเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำความมั่นคง การศึกษา สิทธิเสรีภาพการบังคับใช้กฎหมาย และอีกหลายๆประการ ผม นายเศรษฐาทวีสิน ขอเชิญชวนให้ทุกท่านในรัฐสภาอันทรงเกียรตินี้ร่วมกับประชาชนทุกคนติดตามการทำงานของรัฐบาลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนที่ได้มอบความไว้วางใจ ให้กับพวกเราขอบคุณครับ
จากนั้นนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาตามมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และสั่งปิดการประชุมเมื่อเวลา 0:31 น.ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน